สวัสดีครับ อีกรอบครับ พบพ้อกับบอนไซไทญ้อระเบ้อครับ มื้อนี้มีต้นนี้มานำเสนอครับต้นนี้อาจจะเคยเห็นอยู่ในคลิปใดคลิปหนึงเลยครับจำบ่ได้ครับ อยากเห็นประวัติมันมาก็กลับไปเบิ่งย้อนหลังๆนะครับ มันเคยอธิบายต้นนี้ไว้อยู่ครับน่าสิรวมๆกับต้นอื่นนะครับ ถ้าจำบ่ผิดเนาะ บอนไซไทญ้อมานี่ครับ มาให้เบิ่งเนื่องจากว่า เสียอธิบายให้ฟังว่ามือใหม่ เป็นอย่างต้องเลี้ยงโพไซไก่ก้างครับ สาเหตุที่ต้องเลี้ยงโพไซไก่ก้างเพราะว่ามันตายยากนั่นเองครับ ต้นทุนต่ำครับ สร้างจินตนาการได้ครับ ว่ากันไปนะครับเนาะอย่างต้นนี้ครับ ที่เคยพูดเว้าไปในคลิปก่อนๆนะครับ ผมจำบ่ผิดนะตัดนี่เลยครับ ตัดนี่แล้วก็มันก็มีก็เปิดยอดมามีสองกิ่งอยู่ตรงนี้ครับ ผมดึงตัวเนี้ยลงมาเป็นให้มันตกคล้ายๆมันตกครับ ปรากฏว่ามันงอกเป็นรากเป็นต้นใหม่ครับ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นรากแทนครับ เป็นอย่างคือว่าเขาต้องมือใหม่เขาต้องเล่นโพไซไก่กลางครับ นอกจากต้นทุนต่ำแล้วตายยากอย่างที่ว่านะครับเนี่ยผมใส่กระถางนี่ไว้ครับทีแรกกระถางน้อยๆเนี่ยครับอยู่ในกระถางนี้ประมาณห้าปีได้ครับต้นนี้น้อยๆเนี่ยพอดีมือนี้ก่อนสิเลิกงานก็เลยจับมาก็สิบำรุงมันครับให้ฮากให้อย่างมันสวยงามครับว่าจะให้ฮากมันเป่งๆก็เลยจับมาใส่กระถางให้มันใหญ่ขึ้นครับกะว่าสิกอดหินโชว์รากแน่นๆใหญ่ๆครับ เห็นรากมันมาหลายๆ แล้วก็เลย เอ้าไหนๆก็ไหนๆละทรงก็สิประมาณนี้แหละครับบ่ต้องเน้นเรื่องทรงครับตัวนี้สิเน้นเรื่องโขดหินครับเน้นรากนะครับเนาะนะครับคลิปสั้นๆนี้ฝากไว้ให้มือใหม่ทั้งหลายครับบ่ต้องไปลงทุนซื้อของแพงครับ ข้างๆโรงงานข้างถนนข้างเสาไฟฟ้าครับ หามาได้ทั้งนั้นครับ ครับผม กับการอัปเดตโพต้นทุนต่ำข้างโรงงานนะครับเนาะพบพ้อกันเทื่อใหม่ครับ สวัสดีครับ